ฮ่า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  แมงมุม แมงมุม มีแมงมุม แมงมุมก็ดีนี่ตัวใหญ่มากเลย
ไวๆไปได้
ใหญ่แค่ไหนกัน บอกแล้วใช่ไหม ให้ทำความ
สะอาดดีๆ
เลี้ยงแมงมุม ตัวใหญ่กว่าฉันทำยังไงดี ท่านสามสิบถูกควันลวง คืนร่างเดิมแล้วเป่า
จื้อจุน
รีบวิ่งหนีสุดแรง ด้วยความเร็วสูงไป
แต่เพราะเร็ว
เขาเลยเผลอชนเข้ากับกำแพง จังหวะนี้เองที่ท่านสามสิบตามมาทัน ท่านสามสิบพ่นใยแมงมุม มัดขาของเขาก็ดึงลากตัวเขาไป
แล้ว เพื่อจะกิน
โชคดีที่เขามีอาวุธติดตัว เขาจึงก้มลงและตัดใยทิ้งจนรอดมาได้
ยังไม่ทันได้พัก
ท่านสามสิบก็พ่นยาอีกครั้ง ขวานของเขาก็เลยหลุดมือ โชคดีที่เขายังอยากมีชีวิตเขาจึงกอดเสาไว้แล้วยันสู้กัน
รอด
เขาพยายามจะใช้ฟันแกะใยให้ขาดท่านสามสิบกลับออกแรงดึงทำให้ใยแมงมุมติดที่ฟันเขาสามสิบเห็นว่าใช้กำลังเอาชนะไม่ได้เข้าไป
แต่ ไป ท่าน คง จึงคลาน
หาจื้อจุนเป่าช่วงเวลานี้เป่า
ใน วิกฤตจื้อจุนทำได้เพียงเพื่อรอด
เลือกสละฟันชีวิต